ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาลูกค้าท่านใดต้องการพื้นสักทองเก่าสวยๆ แล้วก็ยาวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ หนาๆสวยๆเลยนะคะ หนากันอยู่ที่สามเซนเลยนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ สวยแบบ โจ๊ะโจ๊ะนะคะ ลูกค้า โจ๊ะโจ๊ะกันไปเลยนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นิชามาส่งเอาไอ้ยักษ์เขียวมาส่งกันที่ ทองหล่อนะคะ วันนี้นะคะ อ่าลงอ่าฝา ไม้เครื่อง นะคะ เป็นบางส่วนแล้ว ตอนนี้จะเป็นพื้นนะคะ เราจะลงพื้นงามๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่าท่านใดต้องการก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า สำหรับไม้เก่านะคะ อันนี้เป็นสักทองเก่านะคะ ที่นิชารื้อจากบ้านเก่ามานะคะ เห็นไหมคะ ดู คุณภาพเต็มร้อยนะลูกค้านะ สวยงามเต็มร้อยนะคะ หลังนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะชิปเปง นี่นะคะอ้าวไปง่ายสวยๆเลยนะคะ ลูกค้ามา อ่ะ รอคิวเข้ามาเรียงอ่าในเต็นท์ให้พี่ เขานะคะ นี่นะคะ อ่าเรามาลงกันถึงที่เลยนะคะ เริ่มจะเต็มเต็นท์แล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้านะ เริ่มเต็มเต็นท์แล้ว นี่นะคะ ยาวของไม้นะคะเป็นไงนี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะนู่นเลยนะคะ นี่สุดหล่อของเราโอเคโอ้ยไม่ยอมดูกล้องเลยว่ะหล่อซะป่าวะโชว์หน่อยก็ไม่ได้เป็นไงคะอันนี้พื้นสักใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆเราเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวที่ลูกค้าชอบนะลูกค้านะ โอเคมาอีกแล้วนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวของเรานะคะดูความยาวนะคะดู ความยาวเจ็ดเมตรแปดเมตรนะคะ โอ้ยโอ้ยเร็วๆเบาๆ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะลูกค้า ดูความยาวนะคะดู ยาวมากๆเลยนะคะ ยาวๆหนาๆกันเต็มเต็นท์แล้วค่ะเต็นท์เอาไม่อยู่แล้วนะลูกค้าความยาวนะคะไปนู่นเลยนะคะดู แต่ละแผ่นนะคะ ของเรา ไม้เราคุณภาพอยู่แล้วลูกค้านะคะดู ดูความยาวนะคะจากนู่นไปนู่นเลยนะคะดู นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับไม้นะคะ นี่นะคะ ยาวมากๆเลยนะคะดู <laughs> ยกกันสองสองคนเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะลูกค้านะ ลูกค้าต้องการสักทองเก่านะคะสวยๆโจ๊ะๆแบบนี้ก็ทักนิชามาได้นะคะลูกค้านะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้าเบอร์เดิมนะคะลูกค้า มาเรามาดูความสวยงามกัน อ่ะโอเค นี่นะคะเป็นไง เป็นไงคะเห็นไหมคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะทักกันมาได้นะคะลูกค้านะคะ อ่าสำหรับไม้เก่าทุกชนิดนะคะลูกค้าสั่งนิชาแล้วรับรอง เอ่อ ได้ไม้ถึงมือท่านแล้วก็ตรงปกแน่นอนนะคะ ลูกค้านะ สวยๆกันเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ